สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว Toyota Ventury นะคะ เครื่อง สองพันเจ็ด นะตัวนี้เป็นเบนซินตัว G เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหากนะคะ คันนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ Ventury นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันดีกว่า อ่า
ด้านในจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ จะเป็นหนังทั้งหมดนะลูกค้าอ่ะให้ดูด้านในกันก่อน เบาะเบาะยังสวยสภาพดีอยู่นะคะอ่ะก็รถใช้งานมานะคะ
ว้าว
เป็นพวงมาลัย
ดูเลขไมล์เลยอ่าใช่ดู
ปกติเนาะ ไมล์สองแสนห้า
ค่ะสองแสนห้านะคะ ถือว่าน้อยนะคะ ลูกค้าปีสองพันสิบแปดนะคะ รถตู้รถใช้งานนะคะ ไมล์สองแสนห้า สภาพเบาะโอเคเลยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของ คอนโซลก็เป็นอ่าคอนโซลเดิมๆเลยนะคะ
เป็นเกียร์ออโต้นะคะคัน่นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูประตูประตูนะคะคันนี้ด้านหลังนะ
ใช
จะเปิดได้สองฝั่งนะคะ เปิดได้สองฝั่งเลยลูกค้าให้ดูเมื่อกี้ประตูหนักไหมคะเป็นไง
กว้าง หนาค่อนข้างนิดนึงค่ะ แต่ว่า
หนาแน่นอยู่นะ
ใช่หนาแน่นหนาแน่นโตโยต้าเราไว้ใจเขาได้เลยนะคะ
อ่ะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ
อ่ะต่อไฟได้นะคะ มี ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะคะ ด้านหน้านี้นะ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะพากันไปดูด้านในนะคะ ให้ดูก่อนว่าพื้นที่นะคะ กว้างขวางเลยนะ ขึ้นลงสะดวกนะ
สะดวกสบายประตูเปิดได้กว้างมากนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะลูกค้าภายในนะคะ สภาพเบาะนะคะ ใช้งานมาแต่ก็ถือว่าสภาพดีเลย คุ้มค่ามากนะคะ อ่าสภาพภายในนะคะ นี่เดี๋ยวเราเดินให้ดูเลย
นั่งสบายมากนะคะ
แล้วก็เดินเดินเข้าออกคือสบายมากนะคะ
ใช่ใช่
อ่าด้านหลังเบาะหลังนะคะ ด้านหลังนี่จะพับเก็บแบบนี้ได้เลย
ก็เอาไว้ใส่สัมภาระนะคะ ลูกค้าถ้าเดินทางไกลบรรทุกของเยอะพับเบาะขึ้นได้เวนจูรี่ปกตินะคะ แต่ว่าพับได้นะพับให้ดูว่าใช้งานได้นะคะ แล้วก็สภาพเบาะภายในนี่เบาะหนังหนึ่งนะคะ แทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยลูกค้า
อ่ะประตูด้านข้างนะคะ เปิดขึ้นลงได้ด้วย
ใช่อ่ะ
อ่ะมาถึงในส่วนของด้านบน
แล้วก็ ใช่ค่ะ ลูกค้าด้านหลังแอร์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพแอร์นะคะ ให้ดูเลย ปกติทุกอย่างนะคะอ่าด้านบนนี้ เย็นปกตินะคะ ลูกค้ามาลอง test ดูกันได้เลยนะคะ ระบบไฟใช้ได้ปกตินะคะ ลูกค้าอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ประมาณนี้พอเดี๋ยวให้
เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันต่อดีกว่า
ใช่ให้ลูกค้ามาชมกันเองดีกว่านะคะ
อ่าไปต่อกันเลยนะคะกับภายนอก
สภาพภายนอกนะคะ สภาพดีมากๆแล้วก็ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ว่างนะคะ ลูกค้าเก็บของได้เยอะเลยอ่ะ อุปกรณ์ยางอะไหล่ครบนะคะคันนี้
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาได้เลยนะคะ ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนใหญ่รัตนาธิเบศร์นะคะ มีที่เดียวนะคะ เปิดบริการทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ตามต่างจังหวัดทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกที่ทุกจังหวัดนะคะ ไม่มีค่าบริการ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์จะอยู่
จอน ใช่ข้างเขาอยู่สักครู่นะคะติดสลับ
ด้านหน้าเลย คันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ด้านหน้านะคะเครื่องยนต์สองจุดเจ็ด
อ่าอยู่ด้านใน สองจุดเจ็ดจ้ะ
เป็นตัวเบนซิน
เป็นตัว G เบนซินนะคะ
เครื่องยนต์เบนซินตัว G นะคะ
ใช่
เครื่องยนต์อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะลูกค้า แต่ก็คือเครื่องยนต์สวยสภาพดีรับประกันไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เครื่องยนต์นะคะ อยู่ด้านในแต่ก็คือไม่ร้อนนะลูกค้า
ใช่ไม่ร้อนก็เหมือนเดิมเหมือนแครี่ทั่วไปเขามีซีของเขาปกตินะคะ ลูกค้าไม่ร้อนมาในส่วนของราคากันเลยนะคะ Toyota Ventury นะคะตัวนี้รถตู้ตัว G สองจุดเจ็ด ตัวเบนซินนะคะ เกียร์ออโต้ สองพันสิบแปด ไมล์วิ่ง สองแสนห้าหมื่น นะคะ ราคาต้องดีมากๆแน่เลย เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ มาราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ